สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ United Review วันนี้อยู่กับผมนาย Stardust นะครับ เป็นรายการใหม่แกะกล่องนะครับ ก็สามารถติดตามดูได้นะครับ ผมก็จะเล่นแต่เกมแนวพวกแบบภาพกากๆนิดนึงนะครับ เพราะคอมของผมนั้นภาพค่อนข้างจะกากนะ เอ้ย เอ่อ สเปคค่อนข้างจะกากนะ กดที่ Create Character อันนี้ก็จะมาสามารถเลือก hair ได้นะครับ ว่าคุณนั้นต้องการจะเอาแบบไหนครับ ก็ฝากของเพื่อนด้วยนะครับ เจ เค อาร์ นะครับ เจ็ด เค Review อะไรนะในของนายลมพัดยินดีนะครับ ลองไปหาดูได้ ของเพื่อนนะครับ Eye Color ก็ skin เอ่อ Eye Color อันนี้ก็สีตานะครับ skin ก็สีสีตัวของเรา อย่างนี้แหละ โค้ดก็ shirt color undershirt เสื้อไหน เสื้อไหนวะ อ๋อ เสื้อที่ไอ้นี่มั้งตรงแขนเนี่ย มีแพนมีกางเกง มีนี่ก็ไม่รู้อะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับ แล้วนี่ก็ softcore หรือว่า hardcore นะครับ Restart on death are you sure คือรีใหม่เลยมั้งถ้าตาย กดที่ create แล้ว character character name Stardust Star D U S T อ่าเดี๋ยวนะอันนี้ลบไปกันนี่สร้างเล่นๆใน Gamer World ก็ choose world size นะครับ กดสร้าง world แล้วก็ choose world ก็จะให้โลกโลกของคุณเป็นไง small medium ใหญ่ แล้วก็ชื่อ world นะครับ ก็กด small ไปมันจะได้เล่นง่ายๆหน่อยชื่ออะไรดีวะ อ่า Stardust World Stardust S W O R L D World เอ้ยแล้วก็รอเกมมันแบบเอ่อสร้างโลกของมันไปนะครับ เราก็ทำได้แค่รอทำหน้าที่รอ เออเรียกผมชื่อเล่นชื่ออ้ำก็ได้นะ เอ้ยบอกไปยังวะ อืม เครื่องกากนะครับ ก็เล่นเกมกากๆรออีกสี่ปีนะครับ ถ้ารายการมีถึงนะครับ ก็จะเกมดีๆมาให้ทุกคนได้ทดลอง เอ่อ ได้ดูกันแน่ นี่ก็ถ้าเกมดีๆก็ได้นะครับ ได้แต่ดูของเขา ได้ดูแบบคนที่ดังๆเล่นอะไรเงี้ย พวกพี่ออยอะไรเงี้ย ขอขอบคุณพี่ออยมาก ก็เป็นแบบไอดอลน่ะ ไอดอลไอดอล คืออยากลองรีวิวเกมอะไรเงี้ยเพราะพี่ออยอะขอบคุณพี่จริงๆ ก็ผมคิดว่า เอ่อ การรีวิวครั้งนี้ก็ อาจจะไม่ใช้คำหยาบอาจนะอาจ คือนิสัยตินิสัยของจริงอ่ะ มันจะต่างกับที่แบบรีวิวอยู่เลย รีวิวอยู่เนี่ยจะเป็นแบบ อ๋อ พูดเลยก็ได้ แต่นั้นก็ของจริงก็หยาบมาก <laughs> เอ้ย เมื่อไรจะเสร็จ โอเค saving world data ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิกเข้าไป แล้วก็รอ listing game object loading world อะไรของมันเนี่ย มั่วไปหมด เออเออเออแดกน้ำแป๊บนึงนะครับ โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว กด space space bar นะครับ โดด แล้วก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ปุ่มทั่วไป นี่ก็เป็นไกด์นะครับ กดคลิกขวานะครับ เพื่อ talking กับไกด์ แล้วมันก็จะมีแบบแนะนำว่า craft อะไรเงี้ย craft ไง เราจะเอาแบบสมมุติเราตีดินได้เงี้ย เราก็เอามาวางที่ช่องนี้ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ โอเค สมมุติได้บล็อกหนึ่งอัน กดคลิกขวาแล้วก็กดที่ crafting เนี่ย มันก็จะบอกว่าสร้างอะไรบ้าง อันนี้ก็สร้างผนังดิน กด อี เอส ซี นะครับ เพื่อไปเมนูเมื่อกี้ อย่างนี้เริ่มแรกเลย เราก็ต้องแบบ หาบ้านอยู่ หาที่แบบเออ เราจะสร้างบ้านตรงไหนดีวะ อะไรเงี้ย เพื่อป้องกันพวกซอมบี้ที่จะมาลุกลานในตอนกลางคืน ตรงนี้แม่งเลย ไม่เอาเดือน แม่งต้องไล่ตัดต้นไม้ เอ้ย อยากบอกว่าตอนตัดต้นไม้เนี่ย เกมนี้ภาพจะสวยมาก ดูนะ ต้องตัดจากโคนนะครับ เป็นเทคนิค แหมผมชอบมาก เฮ้ย ทองอันเนี้ย ตัด copper core คืออะไรก็ไม่รู้ โอ้ยสวยขุดไว้ก่อน เอา ปะทอง สงสารเจ้าแม่ปลาบู เฮ้ย ว่ายน้ำไม่เป็นไงวะ โอ้โน ทำไมมันลึกนี้ ลึกมาก อันนี้ก็จะเป็นสลามนะครับ สลามดิทำไมต้องใส่สำเนียงแบบดัชริตกันด้วย กระต่ายน้อยนะครับ ข้างเราเราตีไม่ได้ แต่เพื่อนผมบอกว่า เราเอาไอเทมอะไรยัดให้กระต่ายนะ มันก็จะกลายเป็นกระต่ายชั่วทันที จากกระต่ายน้อยกลายเป็นกระต่ายเวรภายในพริบตา ทำไมครั้งนี้มาแล้วไม่มีแต่นั้นวะเนี่ย มีแต่ทะเลวะ เฮ้ย เฮ้ย สัตว์ไอ้สัตว์ คงไม่ได้ละคงต้องที่เดิมละ และก็กลับที่เดิมไม่ได้แล้ว ตรงนี้ก็ได้ เอาน้ำไปให้หมด กูไม่ต้องการน้ำ ไปกูจะขุดอีกทำไมเนี่ยไปแม่ง นี่ตรงผนังปูนเอ้ยผนังดิน ก็สร้างไว้ก็ได้ไม่ไม่เป็นไรไม่หนักปัญหาสังคม ก็เนี่ยเอามาสร้างบ้านนะครับ กดคลิกซ้ายนะครับเพื่อโปะ อ้าว มันมีมันสร้างประตูได้แต่เดี๋ยวผมลืมนะครับ เดี๋ยว ต้องไปหาไม้กัน ต้นไม้ต้นเดียวในชีวิตฉัน เปรียบ ข้ามไปฝั่งนู้นกัน อ่าเราก็ต้องสร้างครับ สะพานข้ามแม่น้ำสโตงสโตง เฮ้ย ผมตาย เอาดิเอาดิควาย มามันก็ติดอะ ติดอะไรไม่ติดอะอุ้ย หลบมุมหาแม่ง เอ้ยเผลอใช้คำหยาบ แม่ ขออภัยคุณผู้ชมด้วย เออติดนิสัยแก้ไม่ออกจริง ใช้คำหยาบเป็นนิสัยคนไทยแล้ว อย่าว่ากันนะ อัดคลิปคุณละอู้ เอามาดิ มุมอะจนมุมอะ มาดิ กากกาก กากอืมกาก ดูว่าเราคราฟอะไรได้มั่ง มาไฟนะเอ้ยไฟ กดตีน มาสองอัน โอเค โอเค ประตูสร้างไงเนาะเฮ้ยแล้วไก่มันหายไปไหนนะ ไก่ไก่นะจ๊ะไก่ เอาชิบหายกูจะทำไงทีนี้ ไอสัตว์ไกด์ มึงไม่มีอยู่กูเอ้ย เออใช้คำหยาบไปเลยแล้วกัน อ่ะโอเคนะขอโทษนะใช้คำหยาบละ ต้องอย่างนี้ต้องใช้คำหยาบละ ประตู เอ้ยเออ โอ้ย ตู wooden door wood หก บี มีโคร นี่ไงกูมีทั้งสามห้า แล้วมึงเอาวูดแค่หก กูตีนมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคอะไรวะ เกมก็ชอบกดสตรีนอย่างนี้นะครับ โอ้ชิบหายฟูดเนี่ยควายเอ้ยเอ้าไปไกลหนีไปไหน เนี่ยกูจะเอาเนี่ย อูดหกเนี่ย อ้าย ทิ้งทำสตีเลยทิ้งทำสตีเลย ปล่อยแม่งทิ้งไอ้ไก่ไปครับโอ้ เกือบตก เอ้า บุกบ้านกูเฉยเลย พ่อมึงไม่สั่งไม่สอนเหรอเขาไม่ให้บุกบ้านคนอื่น เอ้ยหยาบแบบ หยาบโคตร sticky go stick อะไรวะ sticky chewy คาราเมลสอดไส้ขนมรสส้นตีน เออ เอาแล้วนี้เอามาสร้างเป็นนั้นไม่ได้อะ โอเค วันนี้ก็ขอจบการ Review เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และขอบคุณทุกคนที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ